สวัสดีครับทุกคน อ่า หลังจากที่ผมเลื่อนเฟซไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เจอกับอะไรบางอย่าง นั่นก็คือเปิดวาร์ปเชื่อมต่อผู้คน ในกรุงวิลนีอุส ปิ๊งไอเดียเชื่อมต่อผู้คนทั่วโลกผ่านประตูมิติ ว้าว นั่นเลยสิครับ ผมก็เลยกดเข้าไปดูเพิ่มเติม อืม น่าสนใจนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูกันก่อน ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ข่าวจริงหรอกนะ จริงๆ ความคิดของผม เปิดวาร์ปเชื่อมต่อผู้คน กรุงวิลนีอุส ปิ๊งไอเดียเชื่อมต่อผู้คนทั่วโลกโดยผ่านประตูมิติ ว้าว ในโลกนี้เขามีโครงการมานานนะ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นเขาออกมาพูดอย่างเป็นทางการสักทีนะครับผม การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนไม่สามารถเดินทางออกไปท่องเที่ยวได้แบบปกติ ซึ่งอาจส่งผลทำให้ใครหลายคนรู้สึกอึดอัดได้ แต่ปัญหานี้จะเบาลงหากคุณอยู่กรุงวิลนีอุส หลายคนในเมืองวิลนีอุส ประเทศลิทัวเนีย ประเทศลิทัวเนีย อื้อหือ เจ้าภาพฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบ ไม่รู้ อืม ก็แต่ก็ช่างเถอะ ก็เป็นเจ้าภาพนั่นแหละนะครับผม บางทีเขาอาจจะแบบการท่องเที่ยวต้องมาแล้ว อะไรเงี้ยนะครับผม เฮ้ย การท่องเที่ยวอะไร โควิดช่วงเนี้ย นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงยังไงนะ ต้องแปลกใจที่อยู่ๆก็มีประตูแปลกๆรูปทรง หลุดออกมาจากหนัง ใช่แล้วครับ นั่นคือหนัง หนังไซไฟล้ำ ล้ำๆสักเรื่อง ที่แปลกกว่านั้นคือมีภาพของผู้คนอยู่ใจกลางประตูนั้น อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันใช่ไหม เดี๋ยวเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับผม ประตูที่ว่านั้นอยู่ใกล้สถานีรถไฟในเมืองวิลนีอุส และ และที่เห็นในภาพเออ คือภาพแบบเรียลไทม์ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย นี่ผมเชื่อสนิทใจเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  เดี๋ยว เดี๋ยวคนที่เขาเชื่อจริงๆนะ เดี๋ยวเขามาด่าผมนะ ต้องอ่านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ แล้วก็ต้องไปหาข้อมูลของจริงด้วยนะ แบบเรียลไทม์จากลูบลินของประเทศโปแลนด์ เรียลไทม์ก็คือไม่มีการตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบเพียวๆนั่นแหละ เออ ของประเทศโปแลนด์ จากเมืองลูบลิน ข้างในอ่ะ ข้างในรูปประตูอ่ะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ห่างกันถึง หกพัน กิโลเมตร เอ้ย หกร้อย กิโลเมตร เจ้าของไอเดีย การเชื่อมต่อผู้คนเข้าหากันอีกครั้ง เบดิคัส กีริส ประธานมูลนิธิ เบเนดิก โอ้ อ่านยากชิบหายเลย เบเนดิกตัส กีริส โดยเขากล่าวว่ามนุษยชาติกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงกับการแบ่งขั้วทางสังคม ทั้งภาวะโลกร้อน ทั้งด้านปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เราคิดว่าที่เกิดปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นไม่ใช่ว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดไม่เพียงพอ หรือเทคโนโลยีที่ยังไม่ดีพอ ไม่ดีเพียงพอเออ แต่เป็นการขาดความเห็นอกเห็นใจ และความตระหนักรู้ว่าเรานั้นเชื่อมต่อกันเป็นส่วนหนึ่งของโลก การออกแบบนั้นทางผู้ออกแบบตั้งใจให้ประตูนี้ดูเหมือนหลุดออกมาจาก <laughs> นั่นไงว่าแล้ว <coughs> ซึ่งผู้ออกแบบประตูนี้คือวิศวกรในศูนย์ Creativity and Innovation ของมหาวิทยาลัย Vilnius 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 Yes เออ นั่นแหละ ที เอช อ่านภาษาอังกฤษเลยนะ ผมจะอ่านสำเนียงภาษาอังกฤษเลยนะ อ่านยากมากถ้าอ่านภาษาไทย ทางมูลนิธิ Benedictus Gilis มีแผนนำประตูนี้ไปตั้งเมืองต่างๆ ทั่วโลกในอนาคตเพื่อเชื่อมต่อทุกคนเข้าด้วยกัน อยากมี <laughs> อยากมีนะ อยากให้ประตูนี้มาโผล่แถวสยามสักหน่อยคงจะดีไม่น้อย ได้เห็นชีวิตประจำวันของคนจากทั่วโลก อ๋อ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับผม อ่า ประตูนี้นะครับผม มันไม่ได้เป็นประตูที่เราไปหากันจริงๆนะ แต่มันเป็นประตูที่มันก็เหมือนการไลฟ์สดนั่นแหละนะ คือเราก็เห็นหน้ากันอะ เราไลฟ์สดกันเราก็เห็นหน้ากัน แต่เราเข้าไม่ได้นะครับผม เอาละ ไหนดูซิ ตรงอ่ะ มีคลิปด้วย ยอด
This is you.
นี่คือ
And this
คุณ ของคุณ
is me.
และนี่คือตัวฉัน มองที่ฉัน
Do you see me? I'm just the same.
ฉันแค่อะไรวะ ฟังไม่ทัน
Let's rise above the illusion of us and them.
กูจะเห็นทุกคน
Let's experience the world
พวก เรา พวกคุณ <laughs> แปลไม่ทัน
united,
เสียงเบา
without borders, prejudices.
ครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่แปลแล้วกัน
Let's transcend the sense of separation and be the The pioneers of a united planet.
อืม เดินเข้ามาหาก็ได้ปะเนี่ย <coughs> อ่ะเดินเดินเข้าไปให้ดูหน่อย <coughs> อ่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย มันก็เหมือนอยู่นะ แต่ว่ามัน เนี่ยแหละ มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน มันเดินหากันไม่ได้นะครับผม มาประเทศไทยยัง มาประเทศไทยยังยังครับผม Portal operate to the unvisible planet พอแล้วนะครับผม นั่นแหละครับ สรุปก็คือ มันเป็นเหมือนประตูมิติที่เชื่อมหากันได้ และก็เสมือนจริงมาก ดูเหมือนมันจะเชื่อมไปหากันได้ แต่มันเข้าไปหากันไม่ได้ เพราะมันเป็นจอ จออะไรสัก จออะไรวะ จออะไรวะ จอ เขาเรียกอะไรวะ <coughs> ไม่รู้ เขาเรียกจออะไรไม่รู้ เออ ช่างมันนะครับผม แต่ว่าดูเหมือนกล้องในการตั้งกล้อง ถือกล้องของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมสังเกตแป๊บนึง อ่ะ มุมนี้ ดูเหมือนเวลาที่เขามองหน้า เฮ้ย ไม่เห็น <laughs> เอาไอ้นี่ออกได้ไหมเนี่ย ดูเปิดเวลาที่เขามองหน้ากันเหมือนเขามองหน้ากันจริงๆเลยนะครับผม หรือว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้วะ เออใช่ กล้องมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเค นั่นสรุปก็คือบางที บางทีไง บางทีคนไทยส่วนมากเลยนะ อ่านข่าวไม่จบนะครับ บอกว่า อุ้ย ตรงนี้มีเมือง ตรงนี้มีประตูมิติ เออ อ่านมาได้สักครึ่งนึง กูออกแล้วนะครับผม นั่นก็คือการขาดวิจารณญาณที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมาอ่านข่าวอันนี้ให้ฟัง เป็นตัวอย่าง แล้วก็อ่ะเราไปค้นหา เชื่อผู้คนทั่วโลกผ่านประตูมิติ อันนี้ก็ทำให้ ทำให้เราเริ่มเชื่ออย่างสนิทใจนะครับ ว่ามันมีจริงนะครับ แบบว่าเดินทะลุหากันอะไรเงี้ย เชื่อมผู้คน เห็นไหม แต่ที่จริงก็แค่มองเห็นกันแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่า เออเนาะ มันก็แจ๋วดีนะครับ เทคโนโลยีแบบนี้นะ เราได้เห็นแบบว่า สมมติว่าเราตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วเราไปเห็นอีกประเทศหนึ่งมันยังตอนกลางวันอยู่เลยนะครับผม ไปดูชีวิตของชีวิตประจำวันของอีกหลายๆคนที่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับผม นั่นแหละ <coughs> โอเค ไหน เมืองอะไร กวง กวง <coughs> กรุง วิลนีอุส อ่ะ พิมพ์ประตูเลยดีกว่า มันไม่เจอ มันมีแต่บอลอะ <laughs> มันมีแต่บอลอะ <laughs> นักเตะ <laughs> นี่มันนักเตะนี่หว่า โอ้ คาริอุสก็มา ดอย อะไรกันครับเนี่ย ก็มันไม่เจอ โอเคพอก่อนที่มันจะเลยเถิดนะครับผมก็สรุปว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวจริงนะครับผม เออเอ้าก็จริงไงก็มันจริงไงเป็นข่าวจริงไงแต่มันวาร์ปไม่ได้แค่นั้นเอง เอองงไหมเออมันเป็นข่าวที่จริงนั่นแหละ นะ มันมีจริงๆนะประตูนี้ แต่ว่ามัน มันเดินเข้าไปหากันไม่ได้แต่มันเป็นจอที่ <coughs> คือผมอยากเห็นอีกด้านหนึ่งของมันอะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็น โอ้โหดูเหมือนเป็น life coach เลย เฮียผมโกรธผมผมเกลียด life coach เออ โอเค คือผมแค่อยากจะบอกคนดูของผมแค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป ดีไม่ดังเลย ไม่ดัง